สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับพวกเราสองคน Rester Service กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการประกอบเก้าอี้นวดที่มีความหรูหราและฟังก์ชันครบครันอย่างเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Bepro ครับ
เช่นเคยครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสภาพกล่องกันก่อน ถ้าเกิดว่ากล่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เราก็จะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ และภายในกล่องประกอบไปด้วย ตัวเครื่อง
พนักพิง
เบาะรองหลัง
เบาะรองนั่ง
ที่บีบหัวไหล่
และกล่องอุปกรณ์ ในกล่องอุปกรณ์ประกอบด้วยคู่มือ รีโมท สายไฟ ถุงประแจเหลี่ยมและน็อต ขั้นตอนแรกนำเบาะรองนั่งต่อเข้ากับเบาะรองหลังด้วยซิปด้านนี้ครับ
หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำเบาะรองนั่งมาติดไว้กับตัวเครื่อง แล้วติดเบาะรองนั่งกับตัวเครื่องด้วยซิปด้านหน้าครับ ขั้นตอนต่อไปเชื่อมต่อสายไฟเข้าด้วยกัน เริ่มต้นด้วยสายความร้อน สายระบบสั่น
ขั้นตอนต่อไปนำพนักพิงมาต่อเข้ากับตัวเครื่องให้ตรงล็อก เสียบสายไฟจากพนักพิงเข้าตัวเครื่อง โดยเราจะนำสายสีดำเสียบเข้าที่ด้านล่าง และนำสายสีเทาเสียบเข้าที่ด้านบน หลังจากนั้นให้เสียบสายลมสีเหลืองที่อยู่ทางด้านขวามือ หลังจากเสียบสายทั้ง3เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณยึดติดพนักพิงเข้ากับตัวเครื่องด้วยการต่อสลัก
ดันพนักพิงไปด้านหลัง เพื่อที่จะประกอบที่บีบหัวไหล่
ขั้นตอนต่อไปรูดซิปที่ด้านนอกและด้านในของที่บีบหัวไหล่ เพื่อทำการยึดน็อตที่บีบหัวไหล่เข้ากับพนักพิง ตรงจุดนี้จะมีจุดยึดน็อตทั้งหมด 4 จุดด้วยกันครับ ขั้นตอนต่อไปเสียบสายลมจากพนักพิงเข้าที่บีบหัวไหล่ เสร็จเรียบร้อยรูดซิปปิดทั้งด้านนอกและด้านใน ประกอบที่บีบหัวไหล่ด้านซ้ายเข้ากับพนักพิงเหมือนทางด้านขวานะครับ
ต่อไปครับ ติดเบาะรองหลังเข้ากับพนักพิง หลังจากนั้นรูดซิปด้านบนครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะประกอบรีโมทเข้ากับเสา โดยเราจะคลายน็อตที่อยู่ทางด้านหลัง หลังจากนั้น กดเข้าไปที่ตัวเสา ขันน็อตให้แน่น เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายเสียบปลั๊กไฟเข้ากับตัวเครื่องและไฟบ้าน เปิดสวิตช์ กดปุ่มเปิดเครื่อง เท่านี้เก้าอี้นวดไฟฟ้า RESTER Bepro ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ สำหรับการจัดวางควรมีระยะห่างจากผนังประมาณ 60 เซนติเมตรครับ
เห็นไหมครับว่าขั้นตอนการประกอบเก้าอี้นวดไฟฟ้า RESTER Bepro ไม่ได้ยุ่งยากเลย
หรือท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 02 255 3000 Facebook RESTER เก้าอี้นวดไฟฟ้า RESTER Line at Official @RESTER Chair
Rester Feel Your Rest ให้ Rester ดูแลคุณ
สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคน Rester Service แล้วครับ ไว้เจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ